สวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับวันนี้กลับมาพบกับคุณครูกุ้งนะครับคุณครูอนุสรณ์ศรีภูมินะครับเราจะมาเรียนในวันนี้ในเรื่องของการบวกเลขไม่มีตัวทดนะครับ ก่อนอื่นนะครับที่คุณครูจะพานักเรียนไปเข้าสู่บทเรียนนะครับเดี๋ยววันนี้คุณครูจะพานักเรียนไปเก็บส้มที่สวนนะครับมีสวนอยู่หลังบ้านครูนะครับวันนี้จะพานักเรียนไปเก็บส้มกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะว่าในสวนของคุณครูนะครับจะมีส้ม
Okay.
กี่ผลนะครับนะตรงนี้เรามาถึงสวนแล้วนะครับนักเรียนก็วิ่งตามมอเตอร์ไซค์คุณครูมาด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะไปเก็บส้มกันเลยนะครับว่านักเรียนจะเก็บได้กี่ผลแล้วก็คุณครูจะเก็บได้กี่ผลนะครับ
Okay.
อ่าตอนนี้เราเก็บส้มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับของนักเรียนมีอยู่หนึ่งตะกร้าของครูมีอยู่หนึ่งตะกร้าเหมือนกันเดี๋ยวคุณครูขอทราบหน่อยซิว่านักเรียนเก็บส้มได้กี่ผลวันนี้นะครับเอาตะกร้าของนักเรียนมาดูหน่อย อ่าตะกร้าของนักเรียนมีอยู่สิบผลนะครับมาดูตะกร้าของคุณครูซิว่าคุณครูเก็บได้กี่ผลจะได้มากกว่านักเรียนหรือว่าได้น้อยกว่านักเรียนอ่าเอาตะกร้าของคุณครูมา อ่าตะกร้าของคุณครูก็มีอยู่สิบผลเหมือนกันนะครับบังเอิญมากเลยเราเก็บได้เท่าๆกันเลยทีนี้คุณครูอยากทราบว่าเราจะมีวิธีไหนที่จะ รวมส้มสองตะกร้านี้ ให้ได้จำนวนแล้วก็บอกจำนวนกับคุณครูมานะครับ วิธีที่หนึ่งก็คือการบวกวิธีที่สองก็คือการลบสามคือคูณสี่คือหารนะครับเราใช้วิธีไหนเอ่ย นักเรียนคิดซิติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกอ๋อ มีนักเรียนตอบคุณครูมาแล้วว่าใช้วิธีการบวกนะครับถ้าบวกกันส้มสองตะกร้านี้ก็จะได้ทั้งหมดกี่ผลครับ ยี่สิบผลนั่นเองนะครับถูกต้องนะครับนักเรียนชั้นป .2 เก่งมากเลยนะครับ วิธีการบวกนะครับที่นักเรียนได้ทำไปแล้วนะครับเราลืมหรือยังเอ่ยที่คุณครูเคยสอนนะครับว่าการบวกนั้นเป็นแบบไหนนะครับเดี๋ยววันนี้คุณครูจะมาอธิบายให้นักเรียนฟังในเรื่องของการบวกนะครับเรามาดูกันเลยนะการบวกนะครับก็คือการนำจำนวนสองจำนวนนะครับลูกมารวมกันนะครับสองจำนวนมารวมกันเพิ่มขึ้นนะจำนวนสองจำนวนนี้ก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะได้จำนวนที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับอ่าเราก่อนอื่นเลยนะเวลาที่เราจะบวกเลขนะครับเราจะต้องเริ่มนะครับบวกจากหลักหน่วยก่อนนะครับอ่าหลักหน่วยนะคะหลักหน่วยนะครับหลักหน่วยก็ต่อไปก็บวกในหลักสิบแล้วก็หลักร้อยตามลำดับต่อไปนะครับอันนี้คือลักษณะของการบวกนะครับ
Okay.
เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการแสดง การบวกนะครับแสดงวิธีทำของการบวกนะครับลูกมาดูโจทย์ข้อที่หนึ่งกันเลยนะครับโจทย์ข้อที่หนึ่งคุณครูเอามาก็คือสองร้อยสามสิบห้าบวกกับสี่ร้อยห้าสิบสามนะครับก่อนอื่นเลยนักเรียนจะต้องนำโจทย์นั้นมาตั้งก่อนนะครับเพราะว่าเป็นการบวกแบบแนวตั้งนะครับโจทย์ที่จะนำมาตั้งก่อนก็คือตัวแรกนะบรรทัดที่หนึ่งนะครับก็คือสองร้อยสามสิบห้านะครับแล้วก็เอาตัวบวกมานะครับเพื่อที่จะบวกเลขหาผลลัพธ์นะครับตัวบวกของเราก็คือสี่ร้อยห้าสิบสามนะครับ นี่มาครบแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะทำการบวกนะครับเอ๊ะ เราลืมอะไรไปหรือเปล่านะครับว่าเราต้องจำว่าการบวกของเราจะต้องเริ่มบวกจากหลักหน่วยก่อนนะครับอ่าหลักหน่วย ที่เราจะต้องเริ่มบวกนะครับที่คุณครูวงไว้สีแดงนะครับหลักหน่วยเสร็จเราก็ต้องมาบวกที่หลักสิบนะครับต่อมาก็เป็นหลักร้อยตามลำดับนะครับถ้านักเรียนทำการบวกแบบนี้บวกตามหลักแบบนี้นะครับผลลัพธ์ที่เราจะได้มาก็ถูกต้องแม่นยำแน่นอนนะครับผลลัพธ์ที่คุณครูบวกนะครับมาเรามาบวกพร้อมกันนะครับห้าบวกสามเป็นเท่าไหร่ลูกอ่าเป็นแปดนะครับถูกต้องนะครับถูกต้องสามบวกห้าเป็นเท่าไหร่ครับ เป็นแปดเหมือนกันนะครับถูกต้องนะครับแล้วก็จำนวนของหลักร้อยจำนวนสุดท้ายนะครับสี่บวกสองนะครับเป็นเท่าไหร่ลูกเป็นหกนะครับเพราะฉะนั้นตอบข้อนี้หกร้อยแปดสิบแปดนะครับคำตอบที่นักเรียนกับคุณครูทำถูกต้องเลยนะครับ ก่อนจากกันวันนี้นะครับคุณครูมีแบบฝึกหัดมาให้นักเรียนทำนะครับแต่ก่อนอื่นคุณครูขอสรุปก่อนนะครับวันนี้ที่เราเรียนนะครับก็คือการบวกเลขแบบไม่มีตัวทดนะครับคือการบวกเลขแนวตั้งนะครับนักเรียนได้ความรู้อะไรบ้างเอ่ย อ่าหนึ่งอ๋อเป็นการบวกเลขตามหลักนะครับอ่าก็คือหลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยนะครับแล้วเราก็ แสดงวิธีทำอย่างถูกต้องนะครับเพราะฉะนั้นแบบฝึกหัดที่คุณครูให้ไปนี้นะครับนักเรียนจะต้องนำไปทำแล้วก็ทบทวนนะครับการแสดงวิธีทำให้มันถูกต้องนะครับลูกแล้วเรากลับมาพบกันในคาบหน้านะครับสำหรับวันนี้คุณครูกุ้งกล่าวคำว่าสวัสดีครับ